เตาแก๊สแบบนี้หม้อดำแก้ไขอย่างไร เรื่องง่ายๆ ใครๆก็รู้ได้ วันนี้สมใจให้ความรู้เรื่องแก๊สมีคำตอบให้ค่ะ สำหรับเตาแก๊สตัวนี้นะคะ ตัวปรับอากาศหม้อดำไม่ดำให้ปรับตรงนี้นะคะ ปรับตัวหางปลาตัวนี้ค่ะข้างล่าง ระหว่างที่เราปรับนะคะ เราก็ต้องจุดหัวเตาให้ติดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู เมื่อหัวเตาติดแล้วนะคะ เอามือสอดเข้าไปนะคะ โยกขึ้นโยกลงนะคะ แล้วเราดูเปลวไฟเป็นหลัก ถ้าเปลวไฟเป็นสีฟ้าๆนะคะหม้อมันจะไม่ดำถ้าเปลวไฟเป็นลูกๆอ่ะลูกไฟอย่างเงี้ยหม้อมันจะดำนะคะ เพื่อนๆลองแก้ไขงานกันดูก่อนเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าติ้งต่างว่าในกรณีที่แบบว่าโยกขึ้นโยกลงปรับแล้วปรับอีกหม้อก็ยังดำอยู่ เปลวไฟขึ้นแบบเป็นเปลวไฟลูกไฟอย่างเงี้ยหม้อมันดำนะคะ แก้ไขนะคะ อันดับต่อมา นั่นก็คือเราต้องถอดหัวเตาออกมาทำความสะอาด เดี๋ยวจะทำให้ดูกันเลย ถอดหัวน็อตออกมาก่อน นี่น็อตตัวที่หนึ่ง น็อตตัวที่สอง เมื่อเราถอดหัวเตาออกมาแล้วเราก็หาไม้หรือว่าลวดนะคะแหย่คว้านที่ท่อเตาแก๊สเผื่อมีใยแมงมุมหรือว่ารังแมงสาบเข้าไปทำรังนะคะไล่สิ่งสกปรกออกคว้านๆเลยแหย่ๆคว้านๆทำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆหลังจากนั้นเสร็จเคาะ เผื่อจะมีขี้สนิมนะคะใยแมงมุมขี้แมงสาบตัวแมงสาบเข้าไปทำรังเป็นไปได้หมดนะคะเพื่อนๆ ตรงหัววาล์วจ่ายแก๊สนี้ก็ต้องทำด้วยนะมาถึงจุดนี้แล้วก็คว้านๆหน่อยเผื่อมีใยแมงมุมนะเข้าไปทำรังโอเคเรียบร้อยแล้วไป ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ มันจะมีน็อตยึดให้เราก็ใส่น็อตเข้าไปให้เหมือนเดิมนะคะมีน็อตยึดที่คานอยู่2ตัว เราก็ขันเข้าไปให้เหมือนเดิม ขันให้แน่นนะ ประกอบเสร็จแล้วจุดไฟเลยค่ะจุดหัวเตาเลยว้าวเห็นไหมคะปกติแล้วนะคะเรื่องง่ายๆใครๆก็ทำกันได้ลองทำกันดูค่ะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีๆฝากกดแชร์กันด้วย